สวัสดีครับวันนี้ก็กับเพลงที่คุณเทโลตะวันชอบกันนะครับ ซึ่งเขาก็ขอมาสอนเพลงเลยนะครับ เพลง Don't Blame Me กับเพลง Look What You Made Me Do ของ Taylor Swift นะปัญหาคือไอเพลง Look What You Made Me Do ของ Taylor Swift เนี่ย แค่ดู MV ก็รู้เลยครับว่า Easter egg เพียบแน่นอนนะครับ คือผมก็มีเพื่อนที่เป็นติ่ง Taylor Swift แล้วก็รู้มาบ้างจากเขาว่าแบบเออ Taylor Swift มันประเด็นเยอะ แต่ผมไม่ได้ตามเลยนะผมก็เลยไว้ว่าเดี๋ยววันหลังถ้าสมมติว่างๆเดี๋ยวไปตามข่าวของ Taylor Swift ย้อนหลังเอา แล้วก็ถ้าตามข้อมูลอะไรเสร็จแล้วค่อยทำดีกว่านะครับเห็นว่ามีประเด็นเยอะมากในเพลงLook What You Made Me Do ของ Taylor Swift นะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาเพลง Don't Blame Me ไปก่อนแล้วกันนะครับ
They say she's gone too far this time. Don't blame me, love made me crazy.
เนื้อเพลงแบบที่ผมจะจับใจความได้เองนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นแม่สาวคนหนึ่งที่แบบว่าเห็นผู้ชายเป็นของเล่นนะครับผลักอกผู้ชายไปทั่วนะครับ แต่ว่าวันดีคืนดีกลายเป็นฝ่ายตกหลุมรักซะเองนะครับ แล้วก็ลุ่มหลงเลยหนักเลย ต้องเรียกว่าต้องร้องขอพระเจ้าเลยทีเดียวนะครับแบบโอ้พระเจ้าขอให้ดิฉันได้อยู่กับแฟนคนนี้ไปชั่วชีวิตเลยได้ไหมเอาเป็นว่าลุ่มหลงในความรักมากซะจนแบบใครเห็นก็แบบโอ้อีนี่ไปไกลแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็รู้นะครับว่าแบบตัวเองกำลังหน้ามืดตามัวในความรักนะครับผมแต่เจ้าตัวแบบเอ้ยอย่าว่าฉันเลยความรักมาทำให้ฉันแบบเสียสติว่ะอะไรเงี้ยเออซึ่งเพลงนี้ก็สามารถไปฟังได้ที่ Spotify ทุ่ม10ไม่เป็น Zero Juice นะครับผม